ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ มาเบิ้งครับเบิ้งไฟฮ้านมิกครับ โอ้
รอแป๊บนึงแป๊บนึงรอแค่จับมัน
จันทีว่า
สองตัวสองตัวสองตัว
ไฟฮ้านมิกบ่แจ้งแล้วนะครับเบิ่งทีมงานเพิ่นจัดให้ครับ โอ้ยไฟโมเฟะแจ้งซ้ำใดบานอ่ะ
รอแค่จับนะครับรอแค่จับ
ในเมื่อ ในเมื่อมือมิกครับว่าฮานมิกบ่แจ้งครับ ทีมงานเขาจัดให้เลยครับ จัดให้เลยเจ็บแจ่มเลยสันว่า
ไม่ว่าเห็นเดี๋ยวก็เห็นหนาวขาวใช่ไหม
เพราะว่าเหลียวว่าเห็นสันฮานมิกมืดโพดสันว่า โอ้ย ครับเดี๋ยวพามาเบิ้งบรรยากาศหน้างานครับ บรรยากาศหน้างานครับ อากาศดีครับเมื่อเนี่ย
ไปเถอะไม่ต้องเลี้ยวตามหลังดอก
อากาศดีครับ
บ่คุณน่ะอันคุณน่ะ
ยังยังไปยังไปสัมภาษณ์ยังไปสัมภาษณ์ ไม่ไม่สัมภาษณ์นะครับ
อากาศดีไรครับ โอ้ย นี่ครับฝั่งนี้กำลังเอาเสาทัดขึ้นนะครับ เอาเสาทัดขึ้นนะครับ เสาทัดเขาใส่ งานเขาบอกว่าประยุกต์ใส่เสาเดียวเลย ติดทุกโตไฟอ่ะ ว่า
ยันเนี้ยหนาพวกเขาเด้อ
จันทีว่าหันมิกมือสั้นทีมงานจัดให้เลย ว่าไฟโมเฟ่ลงเลยว่ะ สุดยอดลี
หาเรื่องฮ้อนนั่นน่ะ
โอ้ว่ามันมืดเด้ จันทีว่ามันมืดสั้นหันมิกมืดนี่ครับเวทีมาอัปเดตเวทีครับเอา ช่วงเย็นนะครับห้าโมง พาขึ้นไปเบื้องข้างบนครับ อ๋อนี่เรียกทางขึ้น นี่ครับด้านบนนะครับ ด้านบน เป็นไงครับสถานที่ครับวันนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อาญะสิอาญะบออาญาเข้ามานี่ พ่อโอ้ บู๊ย ทัดกลางครับ นี่พี่เดี่ยวกำลังเดินสายใกล้เสร็จแล้วบอกไอ้เดี่ยว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ขวา นี่ฉากหลังครับ
ต้อง ต้องเดินเอง test เอง
นั่นวะ
ผ่านไม่ผ่านมันต้อง test คนเดียว
ทำคนเดียวใช่ไหม
มาทำคนเดียวถ้าพลาดมาก็พลาดคนเดียว
เอ็น ถ้าผ่านมาเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองมาดิ
เอาคานลงใหม่ครับ
ว่าปีนว่าขึ้นไปปีนคานป่ะ
บอครับเอาคานลงใหม่ครับ
<laughs> นี่ครับพี่พ่อพ่อกำลังเอา ฉากนะครับขึ้นกระติดโอ้ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นที่กว้างครับนี่ กว้างคัก สถานที่เดิม สถานที่เดิมครับอยู่ ตรงข้ามโรงกลั่นมาบตาพุดระยองนะครับ แดดเปรี้ยงๆ ครับฟังคุณกำลังเอามิกเอามิกไฟ มิกเสียงนะครับลง ส่วน ลำโพงเขาก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับทั้งสองด้านสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับกำลังยึดเวที ครับเพื่อความแข็งแรง
เนี่ยกูจะไม่ได้กู ตั้งใจไปเลยหรอมั้ง
รถ รถพระนะครับรถพระมาแล้ว แต่มันทันเห็น ผู้จัดการมาเดี่ยวเลยนะ เมื่อวานนี้เพิ่นไป สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไปอุดร ลำโพงครับติดตั้ง เรียบร้อยเนาะนะครับ นี่ครับ งานสุดท้ายก่อนเราจะกลับอีสานนะครับ อากาศแดดเปรี้ยงๆแดดอ่อนๆนะครับนี่เรือ ไฟกับเรือ ฟอหน้า นี่อุปกรณ์ของทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ กล่องงามแท้ กล่องสีงามแท้ ว่ากำลังตั้งด้านนี้เปิดฟังหุ่นเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังก็เหลือแค่นี้ แล้วก็จะเป็นอีกอันนี้อย่างละฟังนะครับ นี่สายสัญญาณ พื้นที่ครับ ประมาณนี้ ห้าโมงครับช่วงห้าโมงพูนครับกำลัง เอาขึ้น การชี้ว่า มิกบ่แจ้งท่านว่าหันมิกมันบ่แจ้งทีมงานจัดให้นะครับไฟโมเฟ่เลยบาทอ่ะ เอาแจ้งซ้ำใด เอาแจ้งซ้ำใดพี่ บรรยากาศประมาณนี้ครับโอ้ สวัสดีครับจานเสียง
ครับ
พอได้เห็นหน้าโอ้ไปใส่มาเนี่ยเป็นไข่เต้
เพื่อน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  ไอ้สายสายที่เดินไปข้างหน้า
ซิ่งพอสบายนะครับสองมือ จานซิ่งจะเดินมอนิเตอร์นะครับ
ปล่อยลงก็แก้ตัว โอ้ยบ่ปล่อยลงปล่อยลงบ่แก้ลวดออกมันลงจังได๋พ่อกู
<laughs>
โอ้ยมันเงิดหลายจ้ะ
ครับ ครับใครที่อยู่ใกล้นะครับเขามาให้กำลังใจกันได้นะครับ ตรงข้ามโรงกันมาตาพุทธระยองนะครับระยองไทยระยองนะครับมาหลายๆนะครับ ครับ คน ภาคอีสานที่มาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับมาครับนี่หมอลำมาแล้ว หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อีกหน่อยสตาร์ทเชียงปันตัวไหนมันปะ
ครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว เสร็จแล้วครับระบบ นี่สโมกแต่งของเรา นะครับฝากสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อการ เพื่อการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปนะครับ เพื่อสิให้มันได้แจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปให้พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ